สวัสดีครับ ช่องช่องพ่อใหญ่หยงเออช่องหยงกิ่มฟาร์เมอร์ครับที่หมามันออกลูกหกตัวมันนะนะครับ ไป ไปเอาขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันครับ บ่เห็นขากนอหกตัวครับนี่ ได้จักมือได้สิบมือเนาะเอาไปเลยได้สิบมือครับ ได้สิบมือครับ อ้วนอยู่ครับเอามาร่วมกันก่อนเพิ่นผู้อุปถัมภ์เพิ่นเอาไปเลี้ยงครับพวกเพิ่นอุปถัมภ์เพิ่นเอาไปเลี้ยงครับ เป็นหยังคือขังไว้ในกรงมันสิแลนออก <laughs> เลื่อยขังไว้ครับ หมาน้อยหกตัวตัวหนึ่ง ซื้อ ตัวหนึ่งซื้อแพนด้าอีกตัวหนึ่งซื้อรีโอนี่ ตัวหนึ่งซื้อเขากี้นี่แดงๆเขากี้นี่ ตัวนี้ไวอันตัวนี้ แพนด้า ตัวนั้นข้าวเจ้าข้าวเหนียว หกตัวครับเถิกเบิด ตัวเถิกเบิดครับ ตัวเถิกเบิดเอาไว้นอกบ่ได้มันยอยอได้ทายกงแม่ลูกแม่เดียวกันนี่ครับนี่ที่หมาผมไปพ่อว่าแต่วันที่สามนะครับ ไปพ่ออยู่อยู่หน้ามาลากออก แต่วันที่สามพฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้เขาจะเอาไปเบิดแล้วครับ เพิ่นเอาไปอุปถัมภ์เบิดทุกโตแล้วครับมื้อนี้ไปขอเพิ่นมา ให้มาหากันสุดท้ายอ้ายน้องมันจักเท่าไรได้เป็นอ้ายเป็นน้องครับ ดูท่าว่าแพนด้าที่ใหญ่กว่าหมู่แพนด้าที่ใหญ่กว่าหมู่ครับ เบิ่งลีโอก็ใหญ่อยู่ตัวนี่ ลีโอก็ใหญ่อยู่ ข้าวเจ้าก็เหนียววิญาณหมู่แท้หมามาจะทงหน้าบ่นี่เนาะ พี่น้องกันนี่นะครับเอาไปเลี้ยงให้เพิ่นอุปถัมภ์ แต่กี้ผมว่าสิเลี้ยงไว้ผู้เดียวนะครับ หกตัวตัวเถิกเบิดตัวผู้เบิดครับ เป็นตัวผู้เบิด ลายงามคักครับ อ้าวมาเบิ่งกันหนาวเบิ่งกล้องน้ำพอเบิ่ง ตัวนี้ลีโอ ตัวนี้แพนด้านี่ตัวนี้แพนด้า ตัวนี้เขากี้นี่แดงๆเขากี้นี่ครับแดงๆเขากี้ตัวนั้น ไวอันตัวนั้นไวอัน เบิ่งข้าวเหนียวข้าวเจ้าคือไปอยู่แก่พูน ข้าวเหนียวข้าวเจ้าคือไปอยู่แก่พูนเนาะออกมาเบิ่ง ข้าวเหนียวข้าวเจ้าย่านหมู่ว่าเอาการหมู่ให้มันกินข้าวว่ามันคือเหงาแท้ นอนแน่เบิ่งเวลานอนแน่เบิ่งนี่โอ้ยนอนแน่เบิ่งครับ ขอบคุณปูมันอุปถัมภ์เลี้ยงมันครับซอยชีวิตมันให้มันใหญ่ไปเติบโตไปนี่แล้ว มันก็บ่ดื้อหรอกครับแน่มึง มันสิได้จักมือแล้วบ่จักแต่ว่าเพิ่นเอาไปจากนี่แต่วันที่ แต่วันที่สิบเพิ่นครับ แยกย้ายกันเพิ่นมาพ่อเพิ่นว่าโอ้ยคืองามเดี๋ยวเอาไปเอาไปเพิ่นไปได้สิบมือเพิ่นเอาไปจากแต่มันเกิดมาแล้วก็สิประมาณเดือนหนึ่งนะคือ กินข้าวเก่งคักเลยครับ หวนยาง หวนยาง หกตัว เอาไว้ในกล่องก็จะไว้ในกล่องมันสิบักอยากออกเอาอยากออกมันแข็งแรงกว่าหมู่ก็มีครับ เสียบมือก็แข็งแรงคักเนาะครับเนาะ มันสิแยกย้ายกันไปอยู่บ่บ่ทายถ้ำมันอีกหรอกครับอาจจะบ่ได้ทายถ้ำ เพราะว่ามันสิใหญ่โตเป็นหนุ่มแล้วมันจักสิไปเลาะใช่แล้วเนี่ย อย่าห้องที่อะไรอย่าห้องเดี๋ยวจะไปส่งเจ้าของอยู่หรอก ญาติพี่น้องกันนี่เราไปเลี้ยงครับ โอ้ยเห็นแล้วก็มีความสุขครับได้เลี้ยงมันก็มีความสุขแล้วล่ะครับบ่ต้องการอย่างอื่นหรอก นึกได้บุญพลาก็เอาอีกต่างหากขอให้ได้ความสุขก็เป็นพ่อได้ซอยชีวิตมัน เพราะว่าหมาแม่มันพเนจรจังมาแต่ใสนะครับมาออกอย่างนี้ว่าจะเอามากินนม แม่มันก็ยังบ่เห็นอยู่ครับ นี่รถไปชนแม่มันบ่บ่เห็นมันมาเนาะ ใครแน่มันกินข้าวเป็นหรอครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวมันโตถ้ามีโอกาสเนี่ยมาร่วมกันอีกก็ สีไทยเบิ่งอีกครับสวัสดีครับจากช่องหยงกิ่มฟาร์เมอร์ขอขอบคุณขอขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามเด้อครับ กดติดตามให้แน่ครับอย่าลืมกดติดตามครับฝากนะครับ